สวัสดีครับ พี่ชื่อนายเทปานยอดบางเตยนะครับ ชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะครับ เป็นนายกองค์การนักศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พี่ก็ขอเป็นตัวแทนองค์การนักศึกษานะครับ ต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนนะครับ เอาไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเบญญาภาเนตรประเสริฐ ชื่อเล่นชื่อสตังค์เป็นอุปนายกคนที่หนึ่งพื้นที่ศาลายานะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์นะคะ ก็ขอให้น้องตั้งใจเรียนและก็ร่วมทำกิจกรรมตลอดทั้งปีการศึกษาจนจบนะคะ ก็ขอให้สู้ๆกับเส้นทางที่เราเลือกนะคะ ไว้เจอกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพสิทธิ์เจริญธรรมครับ ชื่อเล่นชื่อซี เป็นอุปนายกคนที่สองประจำพื้นที่วัดพิพิมุขจักรวรรดิครับ ตัวผมนะครับขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ของเรานะครับ ในการศึกษาตลอด สี่ ปีนี้นะครับ ขอให้น้องทุกคนนะครับตั้งใจเรียนร่วมทำกิจกรรมกับพวกเรานะครับ ตลอดจน สี่ ปีจนกระทั่งจบการศึกษาครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสาภาพของโตนะครับ ชื่อเล่นชื่อบอลนะครับ เป็นตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษาวิทยาลัยเพาะช่างครับ ก็ขอต้อนรับยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับ ปีหนึ่งนักศึกษาเข้าใหม่ ยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันดีกว่า พี่ไม่พูดอะไรเยอะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อสิตานันท์แสงจันทร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเอิร์กดำรงตำแหน่งอุปนายกคนที่สี่ขององค์การนักศึกษานะคะ พี่ก็ขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่รั้วมหาลัยของเรานะคะ เป็นชีวิตในรั้วมหาลัยก้าวแรก พี่อยากให้น้องๆทุกคนมีสติในการใช้ชีวิต ทั้งเรื่องเรียน เรื่องเพื่อน เรื่องความรักนะคะ อยากให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงมหาลัยนี้ไว้เยอะๆ อยากให้น้องเต็มที่ในทุกๆเรื่องทำกิจกรรมให้เต็มที่ เรียนให้เต็มที่นะคะ ขอให้น้องๆทุกคน มีความสุขในรั้วมหาลัยของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ